แฟชั่นชุดถุงพลาสติกกิ๊บเก๋ คุณลองแล้วหรือยัง ถุงพลาสติกร้านสะดวกซื้อที่แสนหน่อมแน้ม ไม่เคยสวยติดตาเท่านี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ เทรนด์แฟชั่นล่าสุดนี้ส่งผลให้มีผู้คนโพสต์ภาพตัวเองในชุดถุงพลาสติกกิ๊บเก๋ ไปบนสื่อโซเชียลกันระนาว นี่คือถุงพลาสติกสารพัดประโยชน์ แต่ว่าประโยชน์ใหม่ที่มีจุดเริ่มต้นในไต้หวัน อาจเป็นเรื่องที่คุณคาดไม่ถึง Cheng-hsing เจ้าของไนท์คลับวัย ยี่สิบเจ็ด ปี โพสต์ภาพตัวเองสวมใส่ชุดทำเองแบบติดตลกไปบนกลุ่ม Baoliao Gongshe บน Facebook ก่อนที่เทรนด์ถุงจะกลายเป็นที่นิยมจนกระจายไปทั่ว Facebook โดยรูปถ่ายของผู้หญิงสวมชุดว่ายน้ำแสนเซ็กซี่ จากถุงของร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งมีสาขาหลายพันแห่งในไต้หวันได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ชาวเน็ตบางคนได้ออกมายกย่องผู้เข้าร่วมสวมชุดถุงว่า เป็นการสร้างความตื่นตัวเกี่ยวกับอันตรายของวัสดุที่นำมารีไซเคิลไม่ได้ แต่ก็มีชาวเน็ตหลายคนที่คิดว่าภาพถ่ายโจ๋งครึ่มเหล่านี้เป็นการลดคุณค่าของสังคมทำให้ไต้หวันตกต่ำสำหรับคนร่างใหญ่ที่อยากลองเทรนด์ชุดถุงดูบ้าง แม้จะต้องตามหาถุงไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่ยังไงก็ว่าน่าจะเซ็กซี่ไม่แพ้กัน คุณรู้สึกอย่างไรกับเทรนด์ถุง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะคะ